อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง วันนี้นะคะ วิชาวิทยาเรามาพบกันในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้ครูมีใบงาน เรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนจับคู่ชื่อและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้ถูกต้องนะคะ โดยคุณครูจะมีรูปภาพให้ แล้วก็มีคำศัพท์นะคะคำที่หนึ่งคีย์บอร์ด คำที่สองเมาส์ คำที่สามคอมพิวเตอร์ คำที่สี่เคส คำที่ห้า speaker และคำที่หกมอนิเตอร์นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำการลากคำตอบไปใส่นะคะ ให้ครบทั้งหกรูป หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ เรียนกดปุ่ม Finish นะคะ เพื่อทำการยืนยันว่าเราทำเสร็จแล้ว แล้วกดตรวจคำตอบนะคะ หลังจากนั้นทำการ capture หน้าจอมาให้คุณครูนะคะ ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
รับไม่ได้อ่ะจบเรื่องนี้ฮะตำรวจยังไม่จับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากคุณตำรวจทั้งตัวสกัดที่นครปฐมนี่อันนี้คือตอนที่